เล่มที่2บทที่41ผู้ว่าการสารภาพ การทรมานเป็นไปอย่างต่อเนื่องผู้ลงทัณฑ์เปลี่ยนแส้ไปหลายเส้นเพื่อรักษาน้ำหนักให้คงที่ หลงเทียนอวีกลับออกไปแล้วภายในคุกจึงเหลือเพียงหลินเมิ่งงอหยาและองครักษ์เหล่านั้น ดูท่าท่านผู้ว่าการผู้ยิ่งใหญ่จะยังไม่ยอมสารภาพ ข้านับถือในความเป็นลูกผู้ชายของท่านเหลือเกิน พ่อบ้านเติ้งจงไปตามหมอหลวงประจำจวนของเรามา หลินเมิ่งงอหยาแทะเมล็ดทานตะวันจนปากแห้งแล้วลุกขึ้น สายตาพลันมองทางนักโทษที่อยู่ตรงหน้า มุมปากเหมือนจะยิ้มแต่ก็ไม่ยิ้ม ไม้ก๊อกถูกเปลี่ยนไป3 อันแล้วแต่ละอันเปียกชื้นไปด้วยเลือดสีแดงสด หากไม่ใช่เพราะหลินเมิ่งงอหยานำซุปโสมมาให้เขากิน ป่านนี้ชีวิตของเขาคงดับสูญไปนานแล้ว อยากด่าข้าใช่หรือไม่ นางยิ้มตาหยีพลางจ้องมองผู้ว่าการที่ถูกตีจนไร้สภาพของความเป็นมนุษย์ รอยยิ้มของหลินเมิ่งงอหยาเปี่ยมไปด้วยความอำมหิต เจ้ากำลังคิดว่าข้ารังแกเจ้าอยู่หรือไม่ ทุกครั้งที่ข้าบอกให้เจ้าสารภาพ แต่ข้ากลับไม่ให้แม้แต่เวลาในการพูดและสั่งให้พวกเขาตีเจ้าต่อไป ตีไปได้สักพักหนึ่งหลินเมิ่งงอหยาจึงสั่งให้นำไม้กอกออกจากปาก จากนั้นไม่ว่าเขาจะสารภาพหรือไม่ การตีครั้งต่อไปก็เริ่มขึ้นในทันที เพราะเหตุนี้แววตาของผู้ว่าการที่มองมาทางหลินเมิ่งงอหยาจึงเปี่ยมไปด้วยความหวาดกลัว คิดไม่ถึงเลยว่าใบหน้างดงามใสซื่อเช่นนี้จะเก็บซ่อนหัวใจอาบยาพิษที่รุนแรงยิ่งกว่าพิษงูหรือแมงป่องเอาไว้ เมื่อครู่ข้าก็บอกเจ้าไปแล้วนี่ว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงของข้ามิใช่เพื่อถามหาความจริงจากเจ้า แต่ข้าทำเพื่อแก้แค้นเจ้ากล้าคิดทำร้ายข้าข้าก็จะทำให้เจ้าได้รู้ว่าสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดในปฐพีนี้คือการอยู่ไม่ได้หรือแม้แต่จะตายก็ยังไม่ได้ หลินเมิ่งงอหยาที่กำลังเอ่ยเสียงเบาหยักยิ้มอย่างสวยงามและใจดี ทว่าน้ำเสียงกลับเย็นชาแม้แต่ผู้ชายยังอดไม่ได้ที่จะตัวสั่นเทิ้ม จู่ๆผู้ว่าการก็นึกเสียใจทีหลังเหตุใดเขาที่เคยมีชีวิตอย่างผาสุกจะต้องเจอเรื่องราวเช่นนี้ พระชายาหมอหลวงมาแล้วพะยะค่ะ พ่อบ้านเติ้งยืนถวายคำนับอยู่หน้าประตู หมอหลวงผู้นี้เป็นหมอมีชื่อของเมืองหลวง ทว่าเมื่อ3 ปีก่อนกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย แต่ไม่มีใครล่วงรู้เลยว่าเขาถูกหลงเทียนอวีซ่อนตัวเอาไว้ เหตุเพราะต้องการให้เขาไปทำเรื่องบางอย่างที่เป็นความลับแทนเขา เชิญ หลินเมิ่งงอหยากลับไปนั่งยังเก้าอี้ของตนเอง นางได้เห็นชายหนุ่มสวมใส่ชุดผ้าคลุมตัวยาวสีขาวเดินตามหลังพ่อบ้านเติ้งเข้ามาภายในห้องขัง ถวายคำนับพระชายา น้ำเสียงของชายหนุ่มคนนั้นอ่อนโยน เพียงได้ยินก็รู้สึกเหมือนได้ยินเสียงขององค์ชายเชี่ยนเชี่ยนหนึ่ง เงยหน้าขึ้นแต่เขาคือชายหนุ่มผู้มีใบหน้าหล่อเหลาเกินไปจนหลินเมิ่งงอหยาอดสงสัยไม่ได้ มิใช่ว่าเป็นหมอหรอกหรือ แต่เพราะเหตุใดจึงดูอ่อนเยาว์ถึงเพียงนี้ อาจารย์เจียงเป็นอาจารย์ของกระหม่อม พระชายาเรียกกระหม่อมว่าเจียงเฉิงก็ได้พะยะค่ะ เจียงเฉิงอธิบายด้วยท่าทางเข้าอกเข้าใจ สายตาเหลือบมองใบหน้าของหลินเมิ่งงอหยาเพียงครู่เดียว ก่อนจะหลุบตาต่ำ เพราะเหตุนี้ท่านอ๋องจึงปฏิบัติกับพระชายาเป็นอย่างดีจนผิดปกติ ที่แท้พระนางก็เป็นคนสวยงามราวนางฟ้า สวัสดีหมอเจียงอันที่จริงมิได้มีเรื่องใหญ่อันใดหรอก ข้าแค่รบกวนท่านมาเพื่ออบรมสั่งสอนนักโทษที่ดื้อดึงผู้นี้ ได้ยินมาว่าร่างกายของมนุษย์มีทั้งหมด8จุด หากคนธรรมดาโดนกดเข้าจะทำให้จุกเจียนตาย ประสาทสัมผัสทั้ง5ถูกเปิดออก แต่ข้ามิรู้ว่าหากคนที่ได้รับบาดเจ็บเช่นนี้โดนเข้าจะเป็นเช่นไร เจียงเฉิงเหลือบมองไปทางนักโทษที่ถูกทรมานจนหมดสภาพความเป็นมนุษย์ ในตาแฝงไว้ซึ่งความสงสาร แม้เขาจะติดตามอาจารย์และเป็นหมอหลวงประจำจวนแห่งนี้ แต่เพราะความเป็นหมอพวกเขายังอดที่จะละทิ้งความสงสารไปมิได้ ทูลพระชายาหากนักโทษถูกกดเข้าแล้วละก็เขาจะมิได้หมดสติเพราะความเจ็บปวดที่ได้รับจะมีมากมายหลายเท่า แต่หากใช้พลังชีวิตมากจนเกินไป ไม่นานไฟแห่งชีวิตก็จะดับลง ทว่าท่าทางของหลินเมิ่งงอหยากลับดูพึงพอใจเป็นอย่างมาก ไม่เป็นไรหรอกเขามีวิทยายุทธเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว อีกทั้งข้ายังให้เขาได้ดื่มกินซุปโสม เจ้าจงช่วยข้ากดจุดทั้ง8ของเขา พ่อบ้านเติ้งจงไปหาหนูมาให้ข้าสัก5-6ตัว ยิ่งใหญ่ยิ่งดี หลินเมิ่งงอหยาหันไปมองสายตาของผู้ว่าการ ทว่านางกลับได้เห็นแววตาที่กำลังเยาะเย้ยตนเอง นางสัมผัสได้เลยว่าความมุ่งมั่นของผู้ว่าการกำลังจะหมดไป ขอเพียงนางวางอุบายให้แยบยลเขาไม่มีทางที่จะไม่คายความลับออกมา เจียงเฉิงหยิบเข็มออกตนเองออกมา จากนั้นแทงลงไปบนร่างกายของผู้ว่าการ ต่อมาเลือดของเขาไม่เพียงไม่หยุดไหล แต่ผู้ว่าการที่กำลังสลึมสลือกลับตื่นตัวขึ้น พระชายาตามจับหนูมาได้แล้วพะยะค่ะท่านต้องการให้ทำอะไรหรือ หลินเมิ่งงอหยาเหลือบมองผู้ว่าการ แววตาขี้เล่นฉายแววเย็นชา เอาหนูไปใส่ไว้ในกางเกงของเขาจากนั้นพวกเจ้าทุบตีตัวหนูและโรยผงจีเล่อลงบนตัวพวกมัน ท่านผู้ว่าการนี่คือของขวัญที่ข้ามอบให้กับท่าน ไฟน้ำแข็งบรรลัยกัน ทุกคนรวมถึงเจียงเฉิงล้วนสูดลมหายใจเย็นยะเยือกเข้าปอด พระชายามิได้ทำการล้วงความลับเลยแม้แต่น้อย เห็นได้ชัดว่านางกำลังคิดจะเอาชีวิตของผู้อื่น แต่องครักษ์เหล่านั้นไม่สนใจเรื่องนี้ เหล่าผู้คนที่ต้องตายไปล้วนเป็นเสมือนพี่น้องของพวกเขา ดังนั้นพวกเขาไม่มีทางเก็บคนที่ทำร้ายพี่น้องของพวกตนเองเอาไว้อย่างแน่นอน พระชายาการลงโทษเช่นนี้เหมาะสมแล้วหรือพะยะคะ เพียงได้ยินขนบนร่างของเจียงเฉิงลุกชันคิ้วขมวดเข้าหากันก่อนจะกระซิบถามหลินเมิ่งงอหยา ก็ไม่มีอะไรที่ไม่เหมาะสมนี่เขาต้องการเผาข้าให้ตายในคุกแห่งนั้น สิ่งที่ข้ากำลังมอบให้เขาคือดอกเบี้ยที่สมควรจะได้รับเท่านั้น เจียงเฉิงเป็นหมอแน่นอนว่าเขาไม่อาจทำใจฆ่าสัตว์ตัดชีวิตได้อย่างหลินเมิ่งงอหยา อีกอย่างพระชายาพระองค์นี้ช่างโหดเหี้ยมเหลือเกิน ผงจีเล่อคือผงยาวิเศษชนิดหนึ่ง ถ้าคนธรรมดาโดนเข้าจะไม่เจ็บหรือคัน แต่หากคนที่มีบาดแผลโดนเข้าความเจ็บปวดและความคันจะซึมลึกถึงกระดูก นี่คือผลงานชิ้นโบแดงของหลินเมิ่งงอหยา ทว่าองครักษ์เหล่านั้นกลับไม่เข้าใจ อีกทั้งยังพยายามสาดเข้าไปที่ร่างของผู้ว่าการ โอ้โอ้โอ้พอแล้วข้าต้องใช้เงินซื้อมานะใช้น้อยน้อยหน่อย นี่เป็นยาที่เจ้าของร้านว่านเย่าเก๋อต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจในการหามาได้แม้จะเพียงเล็กน้อยก็ตาม หากถูกใช้จนหมดบนร่างของเจ้ากุ้งแห้งนี้จะเสียของหมด หลังจากยาถูกโรยลงบนตัวของผู้ว่าการได้ไม่นาน ร่างกายของเขาก็เริ่มโค้งงอ หลินเมิ่งงอหยานั่งมองเงียบๆนี่เป็นครั้งแรกที่ได้ใช้ส่วนผลจะเป็นอย่างไรนั้นมิอาจตอบได้ นางจำเป็นต้องสังเกตให้ดี ไม่นานยาก็ออกฤทธิ์เต็มที่ สิ่งที่ได้เห็นคือร่างกายที่แข็งทื่อด่างเหล็กกล้าของผู้ว่าการอ่อนยวบประหนึ่งขนมปังนุ่มนิ่ม น้ำมูกน้ำตารินไหลไม่ขาดสายเขาร้องไห้อย่างน่าสงสาร บนโลกใบนี้มิได้มีเพียงความเจ็บปวดที่จะทำให้คนเราพ่ายแพ้ นางอ้าปากยิ้มกว้างหยิบขวดที่เหลือยาเพียงครึ่งเดียวเข้ามาเก็บไว้ในอ้อมกอด ทว่ากลับได้เห็นสายตาไม่เห็นด้วยจากเจียงเฉิง เจ้ากำลังคิดว่าข้าโหดเหี้ยมเกินไปใช่หรือไม่ เจียงเฉิงชะงักจากนั้นส่ายหน้า ภายในความทรงจำของเขาหญิงสาวล้วนมีอุปนิสัยอ่อนโยนแม้แต่มือลอบสังหารหญิงของท่านอ๋องก็เช่นกัน เมื่อพวกนางมิได้ออกปฏิบัติภารกิจ ท่าทางของพวกนางมักจะสงบเสงี่ยมเรียบร้อย มิมีผู้ใดที่จะงดงามแต่โหดเหี้ยมอำมหิตเช่นนี้ เหตุใดผู้หญิงแบบนี้จึงได้ขึ้นเป็นนายหญิงของพวกเขากันนะ หมอเจียงบนโลกใบนี้มีคนประเภทชี้ต้นตายชี้ปลายเป็น แต่อีกคนกลับหวังเพียงเนื้อปลาอยู่มากมาย ความเมตตามักจะนำมาเพียงความยุ่งยาก อันที่จริงความรู้สึกที่หลินเมิ่งงอหอยามีต่อหมอรูปหล่อคนนี้นั้นไม่เลวเลย แต่คิดไม่ถึงเลยว่าเขาจะมีจิตใจอ่อนไหวเหมือนสตรีเช่นนี้ กระหม่อมไม่อาจเห็นด้วยกับคำพูดของพระชายา นักบุญเคยกล่าวว่าความกตัญญูคือหลักปกปักคุ้มครองในใต้หล้า ความเมตตาคือหลักพื้นฐานในการสร้างประเทศ ดูไม่ออกเลยว่าเขาจะเป็นหมอที่น่าสงสารถึงเพียงนี้ หลินเมิ่งงออย่าหัวเราะจากนั้นตอบกลับเสียงเบา มิใช่ปลาแล้วจะรู้ถึงความสุขของปลาได้อย่างไร นักบุญที่เจ้าอ้างเคยปกป้องดูแลประเทศชาติบ้านเมืองเช่นนั้นหรือ ล้วนเป็นเพียงคำพูดไร้ประโยชน์ที่สักจะพูดออกมาก็เพียงเท่านั้น หากมีความสามารถเช่นนั้นจริงป่านนี้เขาคงกลายเป็นฮ่องเต้ไปนานแล้ว อีกทั้งยังมีต้องร่อนเร่สั่งสอนผู้อื่นเช่นนี้ ประโยคเดียวทำให้เจียงเฉิงเกือบสำลัก หลินเมิ่งงอหยามิได้ดูหมิ่นเหล่าบรรพบุรุษ แต่เพราะคำพูดของหมอหลวงผู้นี้แค่ไปจี้จุดที่นางเกลียดชังเข้าเท่านั้น เจียงเฉิงโกรธจนหน้าแดงก่ำแต่ถึงอย่างไรหลินเมิ่งงอหยาก็เป็นนายหญิง ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงสะกดกลั้นความไม่พึงพอใจเอาไว้ ทว่าภายในใจกลับคิดว่าผู้หญิงคนนี้หยิ่งยโสยิ่งนัก ปากคอเราะไรมิเหมาะสมจะเป็นนายหญิงของจวนอวี อีกด้านผู้ว่าการเริ่มทนไม่ไหวอีกต่อไป เพียงได้เห็นหนูเหล่านั้นแข้งขาของเขาสั่นเทิ้ม จงฟังข้าจะให้โอกาสเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย หากเจ้ายังไม่พูดหนูพวกนี้จะเข้าไปใกล้ของรักของหวงของเจ้า หลินเมิ่งงอหยายื่นคำขาดทว่าน้ำเสียงของนางกลับดูไม่เต็มใจเท่าไรนัก ปากที่คาบไม้ก๊อกอยู่ของผู้ว่าการเริ่มส่งเสียงอู้อี้ เถาวาอู พวกเราคือนักฆ่าของเถาวาอู ข้าบอกแล้วข้าจะบอกทั้งหมด ดูท่าผงจีเล่อจะใช้ได้ผลดีกว่าแมลงหมื่นพิษ เมื่อต้องตกอยู่ในสภาพเจ็บปวดและแสบคัน ไม่ว่าใครต่างก็มิอาจทานทน ดีถ้าเช่นนั้นเจ้าจงคายความลับออกมา หากเจ้ากล้าโป้ปดข้าจะให้ผงจีเล่อเข้าไปกัดเซาะร่างกายของเจ้าอีก มิบังอาจ ข้าน้อยมิกล้าแล้วพะยะค่ะพระชายาได้โปรดถอนพิษผงจีเล่อให้ข้าน้อยด้วย สายตาของผู้ว่าการสะท้อนให้เห็นถึงสติที่ใกล้จะสูญสิ้นเต็มที ทว่าหลินเมิ่งงอหยากลับไม่รู้สึกสงสารเลยแม้แต่น้อย พ่อบ้านเติ้งเจ้าจงจดเอาไว้ให้ดีผู้จบเมื่อไรค่อยถอนพิษบนร่างเขา จะถอนพิษได้หรือไม่ก็อยู่ที่ตัวเขาแล้ว หลินเมิ่งงอหยากลับไปนั่งยังที่นั่งของตนเอง ผู้ว่าการคนนั้นรีบคายความลับออกมาทั้งหมด ที่แท้พวกเขาคือกลุ่มนักลอบสังหารเถาวาอูแห่งเจียงหู อันดับแรกชายที่ถูกเรียกว่านายน้อยผู้นั้น แม้ใบหน้าของเขาจะยังดูอ่อนเยาว์แต่อันที่จริงอายุอานามของเขามากถึง50กว่าปีแล้ว อีกทั้งยังมีจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิตและชำนาญในการต่อสู้ คนที่สามารถว่าจ้างกลุ่มเถาวาอูได้ จะต้องจ่ายค่าตอบแทนอย่างงามหรือไม่ก็ต้องนำสมบัติหายากมาแลก นอกจากจะมีชื่อเสียงในแถบเจียงหูแล้ว พวกเขายังมีขั้วอำนาจอยู่ในราชสำนัก ทว่านอกจากนายน้อยคนนั้นแล้วมิมีใครรู้ว่าคนเหล่านั้นเป็นใคร ส่วนเรื่องที่หลินเมิ่งงอหยาถูกลอบสังหารในคราวนี้เป็นคำสั่งมาจากภายใน ผู้ว่าการได้รับคำสั่งโดยตรงโดยเขาต้องสกัดทางผ่านที่นางจะต้องไป แต่บังเอิญเหลือเกินที่วันนั้นมีการประลองยุทธหาคู่พอดี แต่เมื่อถามว่าใครกันแน่ที่เป็นผู้ต้องการปลิดชีวิตนาง เขากลับปฏิเสธว่าไม่รู้ อีกอย่างที่บัญชาการใหญ่ของกลุ่มเถาวาอูยังอยู่ในท่าเรือแห่งหนึ่ง ไม่มีใครรู้ว่าที่แห่งนั้นคือที่ใดกันแน่ แต่พวกเขารู้ว่าเมื่อจะออกปฏิบัติภารกิจ จะมีป้ายอาญาสิทธิ์ดอกท้อส่งมา บนป้ายอาญาสิทธิ์ดอกท้อนั้นจะมีเนื้อหาของภารกิจเขียนอยู่ ดอกจันดอกจันดอกจันหนึ่งองค์ชายเชี่ยนเชี่ยนเปรียบเปรยผู้ที่มีวาจากิริยานอบน้อมอ่อนหวาน เล่มที่2บทที่42ผู้อยู่เบื้องหลัง อยู่ตรงหน้าตอนแรกคิดว่าคนเหล่านั้นเป็นเพียงกลุ่มอันธพาลธรรมดา แต่คิดไม่ถึงเลยว่าเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับกลุ่มลอบสังหารแห่งเจียงหู ป้ายอาญาสิทธิ์ดอกท้อคือป้ายแสดงเนื้อหาภารกิจของกลุ่มนักลอบสังหารเถาวาอูใช้เพียงครั้งเดียวจากนั้นมันจะต้องถูกทำลายดังนั้นนอกจากมือลอบสังหารเถาวาอูแล้วจึงมิเคยมีผู้ใดพบเห็นมาก่อน เอาละถอนพิษให้เขาเถิดได้ความลับออกมามากมายขนาดนี้แล้วแม้เขาจะกลับไปได้แต่คาดว่าจุดจบที่รออยู่ก็มีเพียงแต่ความตายเท่านั้น หลินเมิ่งงอหยาหมุนตัวเดินออกจากคุกกลับเขาเป็นเพียงลูกกระจอกปลายแถวเท่านั้นที่ถูกทิ้งเอาไว้ก็คงเพราะเขามิใช่สลักสำคัญใดๆหากเก็บเอาไว้บางทีอาจจะใช้ประโยชน์ได้อันที่จริงพิษของผงจีเล่อนั้นแก้ง่ายมากเพียงล้างบริเวณที่แสบคันด้วยน้ำสะอาดเท่านั้นทว่าขั้นตอนการถอนพิษสำหรับผู้ว่าการคงมิต่างอะไรจากการถูกทรมานอีกครั้ง พระชายาข้าน้อยจะไปรายงานความคืบหน้าพระองค์มีเรื่องอะไรต้องการรับสั่งหรือไปบอกท่านอ๋องหรือไม่พะยะค่ะ พ่อบ้านเติ้งถือสมุดคำสารภาพเอาไว้ในมือจากนั้นถวายคำนับอยู่ด้านหลังหลินเมิ่งงอหยา ข้าไม่มีเรื่องอะไรต้องพูดแต่ต่อจากนี้ไปอย่าให้เจียงเฉิงมาที่นี่อีกอย่าให้เขาได้พูดคุยกับนักโทษในคุกกลับ หลินเมิ่งงอหยายอมรับนางมิใช้คนดีเหมือนหลินเมิ่งงอหยาคนก่อน เมื่อเทียบกับคนดีแล้วนางมิต่างอะไรจากงูพิษ พ่นพิษร้ายบนดอกไม้ที่เบ่งบานแต่ถึงกระนั้นก็มิปล่อยให้ผู้ใดเข้ามาย่ำกรายภายในอาณาเขตของตนเอง บนโลกแห่งความวุ่นวายมีเพียงวิธีนี้เท่านั้นที่จะปกป้องคนสำคัญของตัวเองได้ นางมิใส่ใจคำพูดว่ากล่าวจากผู้ใดขอเพียงนางยังสามารถมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ได้ไม่ว่าจะต้องแลกมาด้วยวิธีไหนก็จะทำพะยะค่ะข้าน้อยรับทราบพ่อบ้านเติ้งมิรู้ว่าเจียงเฉิงมีความผิดปกติอันใดแต่น่าเสียดายที่สถานะเขาเป็นถึง ท่านพี่พระชายานางนั้นของท่านหญิงยโสโอหังยิ่งนักแม้แต่ข้าก็ถูกนางกำราบความมิพึงพอใจปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเจียงเฉิงขณะเดินเข้าไปในห้องอ่านหนังสือของหลงเทียนอวี ข้าบอกเจ้าแล้วว่าอย่าเข้าไปในคุกกลับหลงเทียนอวีกลับไม่สนใจเขาจ้องมองคำสารภาพเกี่ยวกับกลุ่มเถาวาอูคิ้วค่อยๆขมวดเข้าหากัน เถาวาอูเป็นกลุ่มนักลอบสังหารลึกลับหลายปีมานี้ขึ้นแท่นเป็นกลุ่มที่มีอำนาจสูงสุดในเจียงหูแต่เพราะเหตุใดจึงคิดจะต่อกรกับผู้หญิงตัวเล็กๆเช่นหลินเมิ่งงอหยา ท่านไม่รู้หรอกว่านางทรมานเพื่อเค้นความลับจากผู้ว่าการคนนั้นเช่นไรนางไร้ซึ่งอุปนิสัยใจด่างเช่นสตรีนางอื่นผู้หญิงที่ใจดำอำมหิตเช่นนี้จะดูแลพระตำหนักแห่งนี้ได้อย่างไร นางจะปรนนิบัติรับใช้ท่านป้าได้หรือ เมื่อลองหวนนึกถึงเหตุการณ์เมื่อครู่แผ่นหลังของเจียงเฉิงมีเหงื่อผุดประปราย หากใครทำให้ผู้หญิงคนนั้นผิดใจเข้าเกรงว่าจะต้องเจอเข้ากับฝันร้าย ตกลงเจ้ามาที่นี่ในวันนี้เพราะมีเหตุอันใดกันแน่ มิอาจมองออกว่าหลงเทียนอวีกำลังรู้สึกเช่นไรเจียงเฉิงเป็นลูกชายของอาคนโตเขาสนใจในเรื่องการแพทย์มากดังนั้นจึงถูกท่านอาส่งไปร่ำเรียนวิชาทางการแพทย์กับหมอหลวงประจำบ้านสกุลเจียง แม้จะเรียนทางด้านการแพทย์ทว่าเขาใจดีมากจนเกินไป ที่ข้ามาไม่ใช่เพราะหรูฉินหรอก เมื่อพูดถึงน้องสาวร่วมสายเลือด เจียงเฉิงอดที่จะรู้สึกวุ่นวายใจไม่ได้ หลังจากที่นางรู้ว่าท่านแต่งงานแล้ว นางร้องไห้3 วัน 3 คืนพ่อกับแม่ข้าไม่อาจทนมองได้อีกต่อไปจึงส่งนางกลับไปยังบ้านเกิดที่ถงโจว แต่ถ้าข้ารู้ล่วงหน้าว่าพระชายาพระองค์นั้นของท่านจะน่ากลัวขนาดนี้ สู้ เรื่องของข้าข้าจะเป็นผู้ตัดสินใจเอง น้ำเสียงอันเจือไว้ซึ่งความไม่พอใจเล็กน้อยทำให้เจียงเฉิงเงียบกริบ ญาติผู้พี่คนนี้ดีไปหมดทุกอย่าง ยกเว้นอารมณ์ที่แปลกประหลาดเสียยิ่งกว่าน้องสาวของตนเอง เพราะเหตุนี้หรูฉินจึงชอบท่านพี่เพียงผู้เดียวมาตั้งแต่เด็ก ทว่ากลับลงเอยด้วยความรักที่ไม่สมหวัง หลินเมิ่งงอหยากลับเข้ามาในเขตตำหนักของตนเอง หลังจากที่ได้เห็นการทรมานตลอดทั้งวัน นางจึงรู้สึกเหนื่อยเล็กน้อย ส่งคนปากมากอย่างป๋ายอจือเข้าไปอยู่ในห้องครัว ดังนั้นจึงเหลือเพียงหลินจองอวีที่กำลังนวดบ่าให้กับพี่สาวเบาๆ แผลที่หลังของเจ้ายังไม่หายดีเลย มานี่สิมานั่งคุยข้างๆข้า หลายวันมานี้ยาบำรุงร่างกายมากมายหลากหลายชนิดถูกส่งมายังตำหนักของพวกเขาราวกับสายน้ำไหล ร่างของหลินจองอวีได้รับการบำรุงจนใบหน้าเรียวเล็กรูปไข่มีเนื้อเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย อีกทั้งเขายังดูมีชีวิตชีวามากกว่าเดิมหลายเท่าตัว ข้าไม่เหนื่อยพี่สาวต่อจากนี้ไม่ว่าพี่ไปที่ใดเสี่ยววอวีขอติดตามพี่ไปด้วยได้หรือไม่ น้ำตาเอ่อล้นขึ้นมาบนขอบตาของหลินจองอวี สายตาที่จ้องมองทำให้หลินเมิ่งงอหยามิอาจปฏิเสธ ได้สิพี่สัญญากับเจ้า ไม่ไหวเจ้าเด็กคนนี้ส่งเสียงออดอ้อนร้องเรียกพี่สาวบ้าง น้าคนสวยบ้างจนได้ใจคนในจวนไปไม่น้อย ถ้าต่อไปเติบโตขึ้นเป็นชายหนุ่มเต็มตัว ดูท่าหัวกระไดคงจะไม่แห้ง หัวใจของหญิงสาวมากมายคงถูกเขาครอบครองเป็นแน่ ดูเหมือนว่านางจะต้องเตรียมสินสอดสำหรับหลินจองอวีไว้ล่วงหน้าเสียแล้ว ข้า พี่สาว เหตุใดข้าจึงรู้สึกง่วงเช่นนี้ หลินจองอวีลูบไล้ดวงตายังไม่ทันจะพูดจบร่างของเขาก็ทรุดลงบนพื้น กลิ่นหอมอ่อนๆลอยอยู่กลางอากาศสัญชาตญาณของหลินเมิ่งงอหยากำลังส่งเสียงร้องเตือน เกรงว่านี่จะเป็นหมีเซียงอหนึ่งที่เคยได้ยินมา สมองพลันร้องบอกสรรพคุณของยาพิษ หลินเมิ่งงอหยาแอบหยิบปิ่นทองบนศีรษะของตนเองลงมา จากนั้นแทงลงไปบนจุดที่ทำให้ร่างกายตื่นตัว ผู้ไม่หวังดี สลบหมดแล้วเอาตัวไป หลินเมิ่งงอหยาหลับตาลงพยายามบังคับลมหายใจตนเองให้เข้าออกอย่างสม่ำเสมอกัน โชคดีที่เป้าหมายของคนเหล่านั้นคือนาง เสี่ยวววีจึงถูกทิ้งไว้ที่นี่ ร่างกายของหลินเมิ่งงอหยาถูกห่อหุ้มไว้ด้วยกระสอบ ก่อนจะถูกผู้ไม่หวังดีอุ้มตัวขึ้นแล้วย่องเบาออกไปจากจวนอวี กลิ่นเลือดเตะเข้ามาที่จมูกดูเหมือนว่าองครักษ์รักษาเวรยามของท่านอ๋องจะถูกกำจัดเสียแล้ว นางแอบหยิบปิ่นปักผมของตนเองออกมาเจาะรูเล็กรูเล็กบนกระสอบ ความมืดมีมากกว่าความสว่างนางสามารถมองเห็นแสงไฟริบหรี่อยู่ไกลๆแต่มิอาจระบุตำแหน่งของตนเองได้ ผู้ไม่หวังดีสองสามคนวางตัวนางลงบนรถม้า หลังจากนั้นหนึ่งชั่วยามก็มาถึงที่หมาย ได้ยินเสียงคลื่นไกลๆอยู่หลินเมิ่งงอหยาก็รู้ได้ทันทีว่าตนเองอยู่ที่ไหน นายน้อยพาพระชายาอวีมาแล้วขอรับ บิงโก ที่นี่คือที่รังของเถาวาอู พวกเจ้าออกไปได้ทิ้งเด็กคนนี้เอาไว้ที่นี่ เสียงอ่อนโยนดังขึ้นหลินเมิ่งงอหยาอดที่จะรู้สึกอยากอาเจียนไม่ได้ ทั้งที่อายุ50กว่าแล้วแท้ๆแต่ยังมีใบหน้าอ่อนเยาว์เหมือนเด็กหน้าขายหน้าชะมัด สองคนนั้นถอดถุงกระสอบออกจากตัวนาง ตูบ เสียงร่างของหลินเมิ่งงอหยาร่วงลงบนพื้น ปลุกเด็กคนนี้ให้ตื่น ทันทีที่สิ้นเสียงจมูกของหลินเมิ่งงอหยาได้กลิ่นเหม็นเน่า ขณะเดียวกันสติกลับมาแจ่มชัดเสียยิ่งกว่าตอนกินกระทิงแดงผสมกาแฟ แค่แค่แค่นี่มันคืออะไรกันเหม็นจะตายอยู่แล้ว หลินเมิ่งงอหยาแซงตื่นขึ้นก่อนจะตะเกียกตะกายลุกขึ้นแล้วกระโดดหลบไปที่มุมหนึ่ง ยังไม่เคยเห็นใครตื่นได้อย่างรวดเร็วและมีกำลังวังชาเช่นนี้หลังจากสลบไปเพราะธูปหมีเซียงอมาก่อน ทั้งนายน้อยและอีกสองคนต่างพากันชะงักขณะมองทางหลินเมิ่งงอหยา โอ้ดูเหมือนร่างกายจะยังมีเรี่ยวแรงอยู่มากเลยนี่ พวกเจ้าออกไปก่อนข้าจะคุยกับพระชายาอวีเป็นการส่วนตัว สิ้นเสียงของนายน้อยเด็กหนุ่มสวมใส่ชุดสีแดงแจ๋ตัวยาวปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าหลินเมิ่งงอหยา ตอนแรกที่ได้เจอกันเขาเป็นเพียงเด็กหนุ่มซอมซ่อที่มีใบหน้าสกปรกเปรอะเปื้อนเท่านั้น ทว่าตอนนี้เสื้อคลุมสีแดงสุดเย้ายวนกลับห่มร่างของเขาอยู่ จนทำให้มองไม่ออกว่าตกลงแล้วเขาเป็นชายหรือหญิงกันแน่ ปกเสื้อเปิดออกเล็กน้อยเผยให้เห็นหน้าอกเนียนละเอียดสีขาวดุจหิมะ ปากแดงดั่งชาติจักษุยาวดั่งนกกระเวกเมื่อถูกสายตาเปล่งประกายราวกับหยดน้ำคู่นั้นจ้องมอง ร่างกายจึงอ่อนยวบลง แต่เขาเป็นตาลุงแก่ที่ฝึกฝนวิชาอาคมจนแก่กล้า เขาเป็นตาลุงแก่ที่ฝึกฝนวิชาอาคมจนแก่กล้า เขาเป็นตาลุงแก่ที่ฝึกฝนวิชาอาคมจนแก่กล้า หลินเมิ่งงอหยาร้องเตือนตัวเองในใจ แม้ความหล่อเหลาจะอยู่ตรงหน้าแต่นางก็มิได้หวั่นไหว เจ้าจับข้ามาที่นี่ด้วยเหตุใด ถ้าไม่มีอะไรข้าจะกลับบ้านนอน หลินเมิ่งงอหยามิได้เผยความกระวนกระวายออกมาให้เห็น แม้ทั้งคู่จะไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว แต่คนอายุ50ที่ยังมีใบหน้าอ่อนเยาว์จะต้องเป็นพวกโรคจิตอย่างแน่นอน ตาแก่โรคจิต ยายเด็กคนนี้เหตุใดจึงใจดำเช่นนี้เล่า เหยียอเชิญเจ้ามาที่นี่เพราะคิดถึงเจ้ามากเหลือเกิน เป็นอะไรไป เจ้าทำให้เหยียอตกใจเพียงครั้งเดียว คิดหรือว่าเหยียอจะไม่สามารถพาตัวเจ้ากลับมาได้ นายน้อยผู้นั้นหัวเราะขบขันช่างเป็นเด็กที่ไม่เหมือนใครเลยจริงๆ ปกติผู้หญิงทั่วไปเวลาเจอกับสถานการณ์เช่นนี้มักจะแสดงท่าทางหวาดผวา ทว่ายายเด็กคนนี้กลับสงบนิ่ง ไม่มีทางจะให้เชื่อหรือว่าเจ้าจับตัวข้ามาเพียงเพื่อพูดคุยกันเท่านั้น บอกข้ามาสิว่าวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของเจ้าคืออะไร หลินเมิ่งงอหยาจ้องมองฝ่ายตรงข้ามด้วยสายตาเย็นชา น้ำเสียงยิ่งอ่อนโยนมากเท่าไรนางต้องยิ่งป้องกันตัวเองให้มากขึ้นเท่านั้น ไม่มีอะไรแค่เชิญเจ้ามาลองยาเท่านั้นข้าได้ยินมาว่าแต่ก่อนเจ้าเป็นคนสติฟั่นเฟือน แต่กลับมาฉลาดเฉลียวอีกครั้งในวันแต่งงาน หากทำให้เจ้ากลับไปเสียสติอีกครั้ง เจ้าก็มิได้ขาดทุนมิใช่หรือ นายน้อยหัวเราะคิกคักจ้องมองหลินเมิ่งงอหยา ราวกับว่าเขากำลังแหย่แมวแหย่หมาเล่นอย่างไรอย่างนั้น ใจดำอำมหิต หลินเมิ่งงอหยามั่นใจมากว่าในสมัยที่ยังเยาว์วัยจะต้องมีคนประสงค์ร้ายต่อนางอย่างแน่นอน มิเช่นนั้นอยู่ๆเด็กธรรมดาจะกลายเป็นคนสติฟั่นเฟือนได้อย่างไร ได้ในเมื่อถูกเจ้าจับตัวมาแล้วข้าก็ไม่มีทางเลือกแต่เจ้าก็มิควรปล่อยให้ข้าสับสนมึนงงเช่นนี้ บอกข้ามาเถิดว่าตกลงเจ้าเป็นใครกันแน่ หลินเมิ่งงอหอยามีสิ่งที่สามารถปกป้องชีวิตของตัวเองเอาไว้ได้ สิ่งนั้นก็คือเครื่องตรวจจับยาพิษในสมองนางอย่างไรเล่า แต่หากเปลี่ยนเป็นคนโง่เขลาสติฟั่นเฟือน สักวันหนึ่งนางคงจะพูดชื่อยาถอนพิษออกมา หรือเปล่านะ ตอนนี้สิ่งที่นางต้องการคือตัวตนของผู้ที่อยู่เบื้องหลัง เรื่องนี้เหรอไม่จำเป็นต้องบอกให้รู้ ประโยคนี้ทำให้หลินเมิ่งงอหยาแทบกระอักเลือด ถึงเจ้าบอกมาข้าก็มิอาจนำข้อมูลออกไปบอกใครได้อยู่ดี เพราะอีกเดี๋ยวข้าก็จะกลายเป็นคนสติฟั่นเฟือนแล้วมิใช่หรือ นางโน้มน้าวศัตรูอย่างต่อเนื่อง ทว่ารอยยิ้มของนายน้อยกลับแปรเปลี่ยนเป็นโหดเหี้ยมขึ้นมา เอาละเจ้ามิต้องรบเร้าเหยียอเรื่องนี้อีกแล้ว ข้าจะบอกเจ้าตามความจริงก็ได้เจ้าจะมิได้เปลี่ยนเป็นคนโง่เขลาสติฟั่นเฟือนเพียงอย่างเดียว แต่เจ้าจะกลายเป็นคนหูหนวกตาบอดเป็นใบ้อัมพฤกษ์อัมพาตสิ่งที่สำคัญที่สุดคือใบหน้างดงามดั่งหยกของเจ้าจะไม่มีอีกต่อไป คำพูดของนายน้อยทำให้หัวใจของหลินเมิ่งงอหยาเย็นเฉียบ ตกลงใครกันแน่ที่แค้นเคืองนางมากถึงเพียงนี้ หรือจะเป็นซ่างกวนฉิงและหลินเมิ่งงอหอวู่ ไม่มีทางหรอกค่าจ้างของกลุ่มมือสังหารเถาวาอูไม่น้อยเลย โดยเฉพาะค่าจ้างที่ทำให้นายน้อยผู้นี้ต้องเป็นคนลงมือเอง พวกนาง เกรงว่าจะไม่มีกำลังมากพอขนาดนั้น เกรงว่าเจ้ากำลังวางแผนหลอกเหยียออยู่ใช่หรือไม่ สายตาของเจ้าจึงกลิ้งกลอกเช่นนี้ หากเจ้าไม่ยอมเชื่อฟังเจ้าคิดหรือว่าเหยียอที่ถูกเจ้าหลอกมาแล้วหนึ่งครั้งจะยอมปล่อยให้มีครั้งที่สอง ดอกจันดอกจันดอกจันหนึ่งยาชนิดหนึ่งเมื่อสูดกลิ่นเข้าไปจะทำให้หมดสติ